การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรคนเกิดปีจอนะครับ วันนี้เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดปีจอครับ มาดูกันนะครับว่าคนเกิดปีจอนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคม 2563 ครับ หากท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับว่าตัวท่านนั้นเกิดในปีนักษัตรใด หรือว่าไม่แน่ใจนะครับว่า อยู่ในปีนักษัตรปีจอหรือเปล่านะครับสามารถที่จะคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดของท่านไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาดูให้นะครับ ว่าตัวท่านนั้นจากวันเดือนปีเกิดของท่านนั้นเกิดในปีนักษัตรใดนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีจอนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ เริ่มต้นที่ดวงชะตาการงานนะครับของนักษัตรคนเกิดปีจอครับ16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าการทำงานทำสิ่งต่างๆของคนเกิดปีจอนั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะราบรื่นแล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เผชิญจะสามารถที่จะจัดการหรือว่าแก้ไขปัญหาต่างๆได้ การงานการทำสิ่งต่างๆนั้นต้องบอกว่าได้รับความร่วมมือนะครับการติดต่อประสานงานการพูดคุยเจรจาธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยดีการทำงานดูเหมือนอุปสรรคต่างๆจะเบาบางลงกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมา คนเกิดปีจอมีเกณฑ์ที่จะต้องจับงาน2งานทำงาน2อย่างในเวลาเดียวกันนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีจอก็ว่าได้แต่ให้ระวังในเรื่องของความรอบคอบนะครับ เพราะว่ามีเกณฑ์ที่จะงานเยอะนะครับ ต้องเจอกับเรื่องของภาระทางการงานนะครับ ในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าคนเกิดปีจอจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงานครับ มีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสดีๆ หรือพูดถึงเรื่องของข้อเสนอดีๆ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆนะครับ คนเกิดปีจอมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นนะครับ ช่องทางในการที่จะก้าวหน้าในสายอาชีพนะครับ ใครที่ในช่วงเวลาที่เผชิญปัญหาในเรื่องงานต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ จะสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆในเรื่องงานได้เป็นอย่างดีครับ การทำงานทำสิ่งต่างๆของคนเกิดปีจอต้องบอกว่า 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ถือว่าดี แต่ยังคงจะมีอุปสรรคบางอย่างเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานบ้างนะครับ การทำงานของคนเกิดปีจอกับไพ่ 1ดาบนะครับซึ่งเป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งบทสรุปในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีจอไพ่ใบนี้จะบอกกับคนเกิดปีจอว่าการทำงานทำสิ่งต่างๆมีอุปสรรคมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการงานบ้างแต่จะเป็นอุปสรรคที่คนเกิดปีจอนั้นสามารถที่จะฝ่าฟันแล้วก็ผ่านไปได้นะครับ การทำงานของคนเกิดปีจอนั้นต้องบอกว่า 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ บางครั้งแล้วกับสถานการณ์บางสถานการณ์หรือกับปัญหาบางเรื่องจะหาคนช่วยหาคนนะครับสนับสนุนนั้นไม่มีนะครับแต่คนเกิดปีจอเองก็จะสามารถที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้ด้วยกำลังด้วยสติปัญญาของคนเกิดปีจอเองนั่นแหละครับเอาล่ะครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีจอนะครับจะว่าไปแล้วช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ ถือว่าเป็นช่วงที่ไม่ได้เลวร้ายเลยนะครับไปในทางที่ดีเสียด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนเกิดปีจอทั้งหลายน่าจะฟังแล้วมีกำลังใจขึ้นไม่มากก็น้อยครับอย่าลืมนะครับขอให้เรามุ่งมั่นตั้งใจสักอย่างทำอะไรด้วยความรอบคอบนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานการทำงานทำสิ่งต่างๆแล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีครับเอาใจช่วยนะครับดวงชะตาการงานผ่านไปครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีจอกันบ้างนะครับนักษัตรปีจอจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคม 2563 นี้ครับเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับดวงชะตาการเงินนะครับของนักษัตรคนเกิดปีจอครับในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนะครับ 2563 ครับในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินคนเกิดปีจอเนี่ยมักจะเจอกับเรื่องของการที่เก็บเงินไม่อยู่ครับเจอกับภาระในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆหามาได้เท่าไหร่ก็มีเกณฑ์จะต้องใช้หมดไม่มีเหลือเก็บนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาต้องเรียกได้ว่าคนเกิดปีจอนั้นการเงินเจอกับปัญหาเก็บเงินไม่อยู่บางท่านก็เจอกับเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายนะครับในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดปีจอนั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาการเงินนั้นมีเกณฑ์ที่จะมาจากนะครับการที่ได้พบปะพูดคุยเจรจานะครับหรือว่าพบปะผู้คนต่างๆนะครับคนเหล่านั้นจะนำพาเอาโอกาสดีๆในเรื่องเงินมาให้กับคนเกิดปีจอหรือนำพาเอานะครับช่องทางในการสร้างรายได้บางอย่างมาให้กับคนเกิดปีจอนะครับโดยเฉพาะกับใครที่ค้าขายใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศแล้วอยากจะเริ่มต้นการทำอะไรเป็นของตัวเองเริ่มต้นทำอะไรนะครับเป็นของตัวเองโดยที่ ขณะที่ตัวเองนั้นก็ยังทำงานประจำอยู่ก็ถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีและเหมาะมากๆที่จะเริ่มต้นในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ถือได้ว่าจะเป็นการเริ่มต้นที่เริ่มต้นแล้วลงทุนแล้วเห็นเงินก็ว่าได้นะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีจอ 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ไพ่10 เหรียญจะพูดถึงการเงินที่มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับการเงินของคนเกิดปีจอเองนอกจากการเงินจะดีแล้วปัญหาสำหรับหลายๆท่านที่เจออยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาหนี้สินหรือปัญหาในเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายก็ต้องบอกว่าแม้จะไม่หมดไปซะเลยทีเดียวแต่มีเกณฑ์จะได้รับการช่วยเหลือจากคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวรวมถึงบางปัญหาเองนะครับเจ้าชะตาก็สามารถที่จะคลี่คลายปัญหาเรื่องของหนี้สินหรือว่าปัญหาเรื่องของภาระการเงินบางส่วนได้นะครับการเงินของคนเกิดปีจอในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคม 2563 นี้ต้องบอกว่าดีนะครับและก็เด่นไปในเรื่องของการลงทุนทำอะไรที่เป็นของตัวเองนะครับโดยเฉพาะหากใครที่ทำธุรกิจต้องบอกว่าจะกลับมาเดินหน้าได้อีกครั้งโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาแคชโฟหรือว่าสภาพคล่องทางการเงินดีนะครับคนที่เป็นพนักงานบริษัทก็ต้องบอกว่าจะมีเงินเข้ามาผ่านช่องทางใหม่ๆผ่านโอกาสใหม่ๆนะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีจอผ่านไปนะครับถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีฟังแล้วหลายๆท่านน่าจะมีกำลังใจขอให้ตั้งใจให้เต็มที่ครับเวลาที่เรามองเห็นอะไรก็ตามนะครับลองพิจารณาสิ่งเหล่านั้นอย่างถี่ถ้วนบางทีโอกาสเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเรามากจริงๆนะครับขอให้คนเกิดปีจอทั้งหลายนะครับเจอโอกาสที่ท่านนั้นจะสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินทองเข้าสู่กระเป๋าของท่านได้นะครับเอาล่ะครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีจอผ่านไปครับ มาดูกันที่ดวงชะตาความรักบ้างนะครับว่าคนเกิดปีจอจะมีดวงชะตาความรักเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักนะครับของนักษัตรคนเกิดปีจอครับในช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนะครับ 2563 ครับช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีจอนะครับเรียกได้ว่าไพ่เจ็ดดาบจะพูดถึงความสัมพันธ์ที่คนเกิดปีจอมีเกณฑ์เผชิญกับสถานการณ์ที่คนรักของคุณนะครับหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความลับหรือว่ามีสิ่งที่ปิดบังซึ่งกันและกันอยู่นะครับรวมถึงไพ่ใบนี้ยังแสดงถึงคำทำนายดวงชะตาที่เราจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีจอบางคู่นะครับที่เป็นความสัมพันธ์ที่หลบหลบซ่อนๆหรือว่าจำเป็นจะต้องปิดบังไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็ตามนะครับก็เรียกได้ว่ามีเกณฑ์ที่ความลับ เหล่านั้นจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ที่คุณนั้นกำลังปิดบัง หรือว่ากำลังซ่อนเร้นอยู่ มีเกณฑ์ที่จะถูกเปิดเผยนั่นเองครับไพ่ Justice นะครับจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอครับ 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าจะมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่คนรักอาจจะทำอะไรแล้วดูเหมือนไม่ได้ดั่งใจ คนรักอาจจะผิดสัญญากับท่านในเรื่องบางเรื่อง แต่ก็ต้องขอให้คนเกิดปีจอนั้นมองอย่างเป็นกลางคิดถึงใจเขาใจเรานะครับแล้วสถานการณ์เหล่านี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับบทสรุปในดวงชะตาความรักครับเมื่อพูดถึงช่วง 16 จนถึง 31 กรกฎาคมนี้ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีจอแม้จะมีปัญหาบ้างแต่ก็ไม่ถึงขั้นกับแย่ซะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่มีไพ่ที่พูดถึงเกณฑ์การเลิกลานะครับจะเป็นเรื่องของปัญหาจุกจุกจิกจิกหรือว่าในเรื่องของปัญหาบางเรื่องที่สุดท้ายแล้วก็ยังเคลียร์กันได้ปรับความเข้าใจกันได้อยู่ดีนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ต้องบอกว่าใครที่คบหาดูใจกันอยู่ความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งก็ว่าได้นะครับส่วนคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่า จะมีโอกาสได้เรียนรู้ผ่านสถานการณ์บางสถานการณ์ผ่านเรื่องบางเรื่องแล้วเติบโตขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนคนโสดนะครับต้องบอกว่ามีเกณฑ์จะได้พบเจอความรักครั้งใหม่แต่ไม่แนะนำให้รีบร้อนหรือเร่งรีบในการที่จะขยับก้าวแต่ละก้าวในความสัมพันธ์นะครับไปช้าๆดูดีๆใจเย็นๆเป็นดีที่สุดนะครับสำหรับคนโสดทั้งหลายที่มีเกณฑ์จะพบเจอความรักความสัมพันธ์นะครับเอาล่ะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีจอก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้คำทำนายในวันนี้นะครับเป็นดั่งพลังใจครับและเข็มทิศสำหรับหลายๆท่านนะครับที่กำลังมองหาคำตอบในหลายๆเรื่องของชีวิตนะครับหรือเป็นดั่งเครื่องเตือนใจนะครับให้ใช้ชีวิตอยู่บนความไม่ประมาทครับจงจำไว้เสมอนะครับว่าคำทำนายเป็นเพียงแค่เข็มทิศครับแต่ชีวิตของเราเราต้องลิขิตเองครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับบุญรักษาเทวาอวยพรวันนี้สวัสดีครับ